สวัสดีค่ะชาวลัคนาและชาวราศีกุมภ์นะคะขอต้อนรับเข้าสู่การทำนายเดือนตุลาคมครึ่งเดือนแรกของคุณนะคะก็ครึ่งเดือนแรกมีดาวขยับ2ดวงเท่านั้นนะคะจนถึงวันที่15ตุลาคมเนี่ยเราก็มาเริ่มดูกันว่าดาวที่ขยับดวงแรกก็คือดาวพระพุธนะคะขยับจากเรือนมรณะเข้าสู่เรือนสุภะนะคะตั้งแต่วันที่6ตุลาคมเป็นต้นไปไปจับคู่กับดาวพระศุกร์นะซึ่งเป็นคู่รื่นไหลในเรือนสุภะเพราะฉะนั้นแอดมองว่ามันเป็นช่วงรอยต่อในการตัดสินใจหรือว่าเปลี่ยนแปลงหรือขยับปรับเปลี่ยนในทิศทางของการทำงานที่ใหม่เรื่องใหม่ตำแหน่งใหม่นะคะหลายๆสิ่งของเจ้าชะตาเนี่ยถ้าจะมองความขัดแย้งก็คือเรื่องของการจัดทำเอกสารสัญญาในการทำอะไรใหม่ๆในช่วงระยะเวลานี้นะคะเพราะว่าดาวพระอังคารยังอยู่ในเรือนปุตตะในลักษณะคู่ขัดแย้งนะคะก็หมายถึงการเจรจาการพูดคุยเกี่ยวกับเรื่องงานใหม่เจ้าตาอาจจะมีข้อวิตกกังวลหรือว่ายังอ่านสัญญาได้ไม่ลงตัวไม่เรียบร้อยนะคะก็เป็นช่วงจังหวะระยะเวลานี้ส่วนบางคนนะคะก่อนหน้านี้อาจจะมีปัญหาในเรื่องการงานของผู้ใหญ่จนกระทั่งรู้สึกว่าอยากจะปรับเปลี่ยนแล้วก็มันมีโอกาสหรือจังหวะที่เจ้าชะตาจะรุ่งเรืองหรือปรับเปลี่ยนหรือเปลี่ยนสถานที่ในการทำงานหรือแม้กระทั่งเปลี่ยนวิธีการทำงานไปทั้งหมดเลยก็ได้ช่วงระยะเวลานี้เจ้าชะตาเขาต้องเรียกว่ามีความรู้ความสามารถเก่งกาจและขยันในเรื่องของการทำงานเพราะว่าพอวันที่9ตุลาคมเนี่ยพระเกศจะขยับเข้า การที่พระเกศเนี่ย สถิตอยู่ในเรือนการงานเนี่ยต้องบอกเลยว่าเจ้าชะตาในช่วงระยะเวลานี้จริงจังกับเรื่องการงานมากและพร้อมที่จะขัดแย้งกับใครต่อใครในกรณีที่คุณยังไม่เปลี่ยนที่ทำงานนะคุณยังอยู่ที่เดิมเนี่ยมันระวังการมีปากมีเสียงมีความวุ่นวายนะคะในช่วงระยะเวลานี้กับเจ้านายผู้ใหญ่อะไรก็ว่าไปแล้วก็มันมีการอึดอัดขัดใจเล็กๆน้อยๆระหว่างคุณกับเพศตรงข้ามผู้ร่วมงานนะคะก็ต้องบอกว่าเป็นช่วงระยะเวลาที่ คือช่วงนี้มันอาจจะมีเรื่องของการทำงานที่เหน็ดเหนื่อยมากเหมือนกันพระเกศนะคะมาจากเรือนลาภะเข้ามาสู่ภพเรือนการงานแสดงว่าการงานอ่ะมันเหมือนกับบางทีอ่ะ ผลตอบแทนมันน้อยลงแต่งานมากขึ้น งานเยอะขึ้น งานต้องรีบต้องร้อนต้องถูกตีกรอบว่าจะต้องเสร็จเมื่อนั้นเมื่อนี่อะไรอย่างเงี้ยค่ะเจ้าตารู้สึกว่ามันกดดันนะคะเป็นเรื่องที่รู้สึกกดดันเพราะฉะนั้นในช่วงระยะเวลาเนี้ย ชาวลัคนาราศีกุมภ์บางคนอยากเป็นอิสระในเรื่องของการทำงานแน่นอนว่าด้วยพระเสาร์อ่ะกลุ่มหลักวินาศบางคนอยากจะไปทำงานไกล นะคะอยากจะไปทำต่างถิ่นต่างแดนต่างประเทศถามว่าได้ไหม ก็ต้องบอกว่ามันเป็นอุดมเกณฑ์มันเป็นองค์เกณฑ์นะคะดาวพระเสาร์ที่อยู่ในเรือนนี้ของเจ้าตาเนี่ยมีตำแหน่งที่ดีเพียงแต่ว่ามันเป็นตำแหน่งที่ เขาเรียกว่ามันถอยหลังอะนะคะมันเป็นช่วงระยะเวลาถอยหลังคือมันไม่ได้ดีอย่างที่สุดนะเป็นจังหวะที่ยังไม่ดีอย่างที่สุดเพราะฉะนั้นเจ้าตาเนี่ยต้องบอกว่ามันเป็นช่วงระยะเวลาที่ถามว่านิ่งได้ไหมนิ่งได้ในช่วงระยะเวลานี้อย่าเพิ่งกระตุกกระตักเพราะว่าโอกาสที่ดีมีไหมโอกาสที่ดีก็จะมีมาจากดาวเสาร์ที่มันจะเลิกถอยหลังหรือว่าพฤหัสแต่ต้องบอกอย่างนี้นะว่า ช่วงระยะเวลานี้การเงินบางที มีเรื่องที่ต้องระมัดระวังนะคะเพราะว่าดาวเจ้าเรือนการเงินเนี่ยจะเริ่มขยับถอยหลัง นะคะในวันที่3ตุลาคมเป็นต้นไป เพราะฉะนั้นช่วงระยะเวลานี้ถึงแม้ว่าการเงินจะน้อยแต่เจ้าตาไม่รู้สึกทุกข์นะ เหมือนกับดาววินาศโดนปรับเปลี่ยนโยกย้ายไปไกลแต่ปรากฏว่ามันดี ก็ประมาณนี้คือไม่ค่อยทุกข์ มีลักษณะของความไม่ค่อยทุกข์เพราะว่าพระเสาร์เนี่ยอย่างพระเสาร์เนี่ยจะเป็นทั้งองค์เกณฑ์และอุดมเกณฑ์ของคุณแต่มีลักษณะที่กำลังถอยหลังอยู่ แต่พระฤหัสเนี่ยจะเป็นตำแหน่งอุดมเกณฑ์ของคุณแม้จะถอยหลังคุณก็ค่อนข้างที่จะมีความสุขอยู่ในระดับหนึ่ง นะคะถอยหลังก็จะเป็นเรื่องของอะไรเป็นเรื่องของการเงิน เป็นเรื่องของโชคลาภความสำเร็จเป็นเรื่องของแปลนต่างๆที่เจ้าตากำลังคิดอาจจะทำการไป มันรู้สึกว่าเฮ้ยมันไกลออกไปนะมันต้องประคับประคองในช่วงระยะเวลานี้ไปก่อนนะเจ้าตาบางทีช่วงนี้รู้สึกกดดันมันกดดันเพราะอะไรกดดันเพราะงานมันมีภาระมากผู้ใหญ่ขอความช่วยเหลือมากผู้ใหญ่สั่งงานมากนะคะทุกเรื่องมันกดดันน่ะถามว่ามันจะดีมันจะกดดันไปถึงระยะไหนก็3ตุลาถึง13กุมภาพันธ์เป็นระยะเวลา133วันที่ชาวลัคนาและราศีกุมต้องระมัดระวังความกดดันในเรื่องนี้แต่แอดบอกเลยว่าคุณไม่ทุกข์คุณไม่ทุกข์ยากคุณไม่ลำบากใจคุณรู้สึกแล้วล่ะว่าช่วงระยะเวลานี้มันเป็นแบบนี้ ทุกคนก็เป็นเหมือนกันหมด รู้สึกว่ามันมือไม่ขึ้นทำอะไรระยะเวลานี้ก็ รู้สึกว่ามันไม่พุ่งไปข้างหน้า การเงินก็รู้สึกว่ามันขัดแย้งนะคะดาวตัวตนเข้าไปอยู่ในเรือนกดุมภะตัวเองก็ใช้เงินเก่งเหลือเกินต้องจัดระเบียบในเรื่องของการเงินให้มาก แล้วที่สำคัญระยะเวลานี้ระมัดระวังการถูกหยิบยืมนะคะ ดาวสองดวงเดินครบกระทบกันเรื่องอะไรเล่าแล้วเดี๋ยวเราไปแยกเป็นการเงินการงานความรักสุขภาพกันแต่ตัวตนเนี่ยต้องบอกว่าระยะเวลานี้ตุลวะขออภัยชาวลัคนาราศีกุมภ์เป็นคนสองอารมณ์ เป็นคน เดี๋ยวก็จะอยากอยู่นิ่งๆเดี๋ยวก็จะอยากลุยไปข้างหน้าเดี๋ยวอยากออกจากบ้านเดี๋ยวจะไม่พูดคุยกับใครระยะเวลานี้ระวังการขัดแย้งโดยเฉพาะกับเพศตรงข้าม หรือคนรักคู่สมรสของคุณ <laughs> นี่ต้องเรียกคนรักและคู่สมรสนะเพราะทุกวันนี้เนี่ยคู่สมรสเนี่ยมันจะเป็นชายเป็นหญิงอะไรก็ว่ากันไป ช่วงระยะเวลานี้มีความขัดแย้งบ้างเล็กๆน้อยๆแต่สุดท้ายแล้วมันเคลียร์กันได้ ในเรื่องการงานน่ะเป็นช่วงจุดเปลี่ยนเป็นช่วงรอยต่อเป็นช่วงการกำลังตัดสินใจเกี่ยวกับเรื่องของการงานจะไปหาใหม่จะอยู่ที่เดิมวิตกกังวลในเรื่องของเอกสารสัญญาแล้วถ้าเกิดจะไปมันจะเจริญก้าวหน้าไหมในลักษณะที่สุขอยู่ตรงนี้ก็ต้องรับประกันว่าในดาวรวมบอกเลยว่ามันเป็นเกณฑ์ดีลาภผลเจริญรุ่งเรืองต่อเนื่องนะคะสิ่งที่อาจจะเตือนเจ้าชะตาคือในเรื่องของการงาน สมมุติไปสัมภาษณ์อะไรทำได้จริงให้บอกว่าจริงอะไรทำไม่ได้ให้บอกว่าไม่ได้อย่ารับปากไปส่งๆนะคะเรื่องของคำพูดในระยะเวลานี้มันจะกลับมาเล่นงานเจ้าชะตา นะคะ แล้วก็ ในการงานระยะเวลานี้อย่าปากร้ายอย่าปากแรงอย่าปากกล้าอย่าพาดพิงคนอื่น นะคะอย่าไปคอมเมนต์อะไรต่างๆเพราะเตือนไปแล้วนะคะในเพจ Facebook วันนี้มีเรื่องเล่าได้เตือนไปแล้วเพราะในช่วงระยะเวลาเนี้ย ผู้ใหญ่กำลังจะปลื้มผู้ใหญ่กำลังจะช่วยในช่วงที่เจ้าชะตาเปลี่ยนแปลงในทิศทางการทำงานเขาก็อาจจะไม่ปลื้มอาจจะไม่อยากช่วย และโดยเฉพาะผู้ใหญ่ที่เป็นฝ่ายหญิงในช่วงนี้ก็ต้องยิ่งระวังให้มากนะคะ อุปสรรคศัตรูคู่แข่งมีไหมอุปสรรคศัตรูคู่แข่งในระยะเวลานี้เนี่ย มันจะเป็นคนอายุน้อยกว่าและเป็นลูกน้องนะคะ เจ้าชะตาช่วงนี้อาจจะต้องเดินทางทำงานไม่ได้อยู่กับคู่ครองนะในเรื่องของการงานถูกมอบหมายให้ไปนู่นไปนี่เดินทางอยู่เสมอเดินทางอยู่ตลอดเวลาเนาะพระเกศเข้าเรือนการงานก็เดี๋ยวต้องไปพบไปเจอผู้ใหญ่ไปมี connection นะดาวเจ้าเรือนปัตตนิตกเรือนมรณะเหมือนกันก็แสดงว่าช่วงระยะเวลานี้เนี่ยคู่ครองคนรัก ก็ให้อะไรบางอย่างเจ้าชะตา เพียงแต่ว่าช่วงนี้เขาก็อาจจะเดินทางเหมือนกันไม่คุณก็เขาเดินทางไม่ค่อยได้อยู่ด้วยกันนะคะ ในส่วนการเงินน่ะ แอดบอกแล้วว่าการเงินดาวราหูยังทับเรือนตนอยู่เพราะฉะนั้นการเงินจัดการให้ดีควบคุมรายจ่ายให้ได้นะคะรู้จักกินรู้จักใช้นะคะ ถามว่าตัวเองรู้จักกินรู้จักใช้ไหมบางทีกุมเนี่ยฟังแอดไปจนกระทั่งแบบขัดละขัดเข็มขัดแล้วอะ คนอื่นมองว่าขี้เหนียวแล้วอะแต่ปรากฏว่าเวลาใครมาขอความช่วยเหลือใจอ่อนใจง่ายบางทีให้เขาไปหมดเลย เสียรู้และเสียประโยชน์นะคะในช่วงระยะเวลานี้ถ้าเกิดทำเช่นนั้นนะ จะเสื่อมเสียในเรื่องของเงินทองคุณดูเลยเนี่ย8กับ1เป็นคู่เสื่อม ถ้าคุณให้ใคร ไม่ว่าจำนวนเล็กน้อยจำนวนมากอะไรขนาดไหนก็ตาม หมดเลยนะคะในเรื่องของการเงิน แต่ในเรื่องของการเงินที่มาจากการทำงานเนี่ยต้องเรียกว่ามันเรื่อยๆ มันไม่ได้มีอะไรสะดุดและถ้าเจ้าตายังอยู่ในลูปนะคะของการเช้าไปทำงานเย็นกลับมาบ้านไม่ได้ทำอะไรเปลี่ยนแปลงเพิ่มเติมคุณก็ได้เท่าเดิม ถ้าเจ้าตาบอกอ้าวแอดและช่วงระยะเวลานี้หนูจะต้องไปลงทุนอะไรไหม มันก็ยังไม่มีจังหวะ พอพฤหัสหรือดาวเจ้าเรือนกระดุมพระของคุณถอยหลังในเรือนพันธุก่อนหน้านั้นอาจจะทำอะไรกับที่บ้านแล้วเกิดการงอกเงยในเรื่องของการงานแต่ระยะเวลาเนี้ยไม่เสียหาย ไม่สิ้นเปลือง ไม่ฟุ่มเฟือย ประคับประคองตัวเองดีที่สุดในช่วงระยะเวลานี้ค่ะ ต่อไปในเรื่องของความรักนะ ความรักระยะเวลานี้ของชาวลัคนาและราศีกุมภ์ ด้วยการเป็นองค์เกณฑ์ร้ายโดยสมบูรณ์แบบเนี่ย คือมีดาวครบทั้ง3ฐาน ระยะเวลานี้ระวังคนที่เข้ามาเป็นคนที่อายุมากมีครบพร้อมมีเงินทองนะคะ แต่เขาเป็นของคนอื่น 2 เป็นคนที่เคยแต่งงานแล้วเข้ามา มันพูดมันคุยมันคบกันได้นะคะ 3 ถ้าเจ้าชะตาเป็นคนที่เคยผิดหวังมาก่อนนะคะ ช่วงระยะเวลานี้ก็ อาจจะมีคนมาก๊อกก๊อกก๊อกเปิดประตู นะคะ ประตูใจได้ แต่ว่าไม่รู้ว่าจะไปกันถึงไหน เพราะว่าโดยส่วนมากถ้าเจ้าชะตาจะพบเจอหรือรู้สึกรักใคร่อะไรก็ตามอ่ะ แอนว่ามันผ่านช่วงระยะเวลานั้นไปแล้ว นะคะ บางคนก็ยังติดอยู่ในความหลังฝังใจ นะคะ เพิ่งเลิกลาหย่าร้างหรือว่าเพิ่งเลิกกับแฟน ระยะเวลานี้สำหรับคนมีคู่ก็ หงุดหงิดไหมคะ คนมีคู่หงุดหงิดไหม การพูดการเจรจากับคนรักไม่ว่าจะยังไม่เป็นคู่สมรสกันก็ตาม คนรักอะ ก็หงุดหงิด รู้สึกว่าทะเลาะเบาะแว้งกันบ่อย นะคะ บางคนก็รู้สึกว่า คู่ครองคนรักระยะเวลาเนี้ย มาจัดการในเรื่องของการเงินของคุณมากเหลือเกิน นะคะ เจ้าชะตาระยะเวลานี้ก็รู้สึกว่าถูกขนาบ นะ ถูกบังคับ ถูกสอน คือแอดอยากจะให้เจ้าชะตารู้ว่าช่วงระยะเวลานี้คุณอาจจะสุรุ่ยสุร่ายในเรื่องการเงินจริงๆนะคะ คู่ครองคนรักเลยพยายามที่จะช่วยเหลือจัดแจงจัดการ แต่คุณก็ไม่ชอบนะ จริงๆแอดว่าในช่วง 2-3 เดือนก่อนจะปิดปีเนี่ย ก่อนจะจบปี 2024 ละกัน 2567 นี้ไปอะ มันมีแต่คนเหนื่อย มันมีแต่คนล้า มันมีแต่คนแบบ ลำบากใจทั้งเรื่องปัญหาการเงินการงานความรักเพื่อนฝูงนะ บางทีด้วยดาว3ดวงเนี่ย ไม่ว่าจะเป็นดาวเสาร์ ดาวมฤตยู และดาวพฤหัสบดีอะค่ะ ถอยหลังทั้งหมดเลย มันจะเหนื่อยมาก ยกเว้นคนที่มีเกณฑ์ดาวในพื้นดวงเกิดอะค่ะ ถอยหลังอยู่แล้วจะรู้สึกว่ามันพลิกฟื้นคืนกลับมานะคะ โดยเฉพาะคนมีคู่เนี่ย ช่วงเนี้ยอาจจะมีปัญหา กับผู้ใหญ่นะคะ กับผู้ใหญ่ของคู่ครองคนรักนะคะ ให้ระวังเพราะมันจะขัดแย้งกัน หรือมีปัญหาในแบบที่ว่าคู่สมรสของคุณเนาะเป็นคนเลี้ยงบุตรหลานบริวารเลี้ยงลูกตัวเอง แต่ปู่ย่าตายายเนี่ยค่ะเข้ามายุ่ง ทะเลาะเบาะแว้งกันในเรื่องของการเลี้ยงลูก นะคะ โดยเฉพาะแม่สามีกับภรรยาเนี่ยแอดบอกเลยว่า นะ คือ คู่ครองของคุณเนี่ยอาจจะจุกจิกจู้จี้มาจากถูกจุกจิกจู้จี้มา เป็นอย่างเงี้ยนะคะลัคนาราศีกุมนะเพราะฉะนั้นคนมีคู่เนี่ยแอดว่าต้องเปิดใจพูดคุยเปิดใจมองเห็นปัญหาแล้วก็แก้ไขปัญหากันนะชีวิตถึงราบรื่นขึ้นต่อไปนะคะในเรื่องของสุขภาพของชาวลัคนาราศีกุมในช่วงระยะเวลาเนี้ยดาวจะมีดาวพระอาทิตย์อยู่ในเรือนมรณะระวังเรื่องโรคภูมิแพ้ ระวังเรื่องออฟฟิศซินโดรมระวังการ เขาเรียกว่าปวดหัวปวดตาเจ็บตานะคะดาวพระอาทิตย์นี่คือเจ็บตานะ เรื่องอื่นๆก็ช่วงนี้ก็ระวัง ถ้าเตือนก็จะเป็นเรื่องชู้สาวเป็นเรื่องของการใช้เงินเก่งนะคะแต่ด้วยดาวพุธเนี่ยเข้ามาประสานประโยชน์แล้วเนี่ย ก็ให้ระวัง เกี่ยวกับเรื่องของกระแสการเงินของตัวเองเก็บดีๆเพราะมันมีเรื่องให้จำเป็นต้องจ่ายแล้วก็ระวังในเรื่องของอารมณ์ในช่วงระยะเวลานี้ด้วยนะคะ มีโอกาสขัดแย้งก็คือคุณเนี่ยขัดแย้งกับบุตรหรือขัดแย้งกับบริวารหรือขัดแย้งกับคนรักก็ได้ ขัดแย้งกับคนอายุน้อยกว่าก็ได้ที่สำคัญระวังผู้ใหญ่ นะคะระวังผู้ใหญ่ที่ขัดแย้งกันคือดาวส่งผลดีได้ก็ส่งผลร้ายได้ในระยะเวลานี้ด้วยความตีโกนของเขาอะนะคะก็ต้องระวังอาจเป็นเอาเป็นว่าครึ่งเดือนแรกเนี่ยชาวลัคนาราศีกุมภ์ในดีมีเสียในเสียมีดี นะคะเป็นช่วงรอยต่อที่ได้รับความกดดันอะไรในหลายๆอย่างขอให้มีสติในการตัดสินใจโดยเฉพาะเรื่องของการปรับเปลี่ยนงาน นะคะแล้วก็เรื่องของการระแวงแคลงใจกันระหว่างคุณกับคนรักนะคะ แอดฝากไว้เท่านี้ แอดเชื่อว่าในเรื่องการเงินลัคนาราศีกุมภ์รู้จักใช้รู้จักจ่ายรู้จักดูแลการเงินของตัวเองเพียงแต่ช่วงนี้มันเก็บเงินไม่อยู่ราหูมันยังแบบล้วงทรัพย์อยู่นะคะราหูก็คือตัวเอง นะคะถ้าเกิดคุณแบบจัดการเกี่ยวกับเรื่องของระเบียบทางการเงินได้หลายๆอย่างในช่วงครึ่งเดือนแรกเดือนตุลาคมชีวิตจะดีขึ้นค่ะ แล้วก็นะคะในช่วงระยะเวลานี้ก็ระวังความสัมพันธ์กับเพื่อน กับญาติมีปัญหาเพราะว่าพฤหัสกำลังจะถอยหลังนะคะในเรือนพันธุนะ ญาติกับเพื่อนคุณอาจจะทะเลาะกันหรือคุณกับญาติคุณกับเพื่อนทะเลาะกันเนี่ยมันมีเกณฑ์แบบนี้ค่ะนะคะทั้งหลายทั้งปวงเป็นดวงดาวของชาวลัคนาราศีกุมภ์ในครึ่งเดือนแรกตุลาคมนี้นะคะ2567ขอบพระคุณนะคะที่ฟังกันมาถึงนาทีนี้พบกันใหม่คลิปหน้าสำหรับคลิปนี้สวัสดีค่ะ